เพื่อนๆคนไหนนะครับใช้รถวีโก้อยู่นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอก นะครับ ไม่ติดนะครับ แบบนี้นะครับ ของผมเห็นไหมครับวีโก้ครับเพื่อนๆ ไฟตัดหมอกด้านซ้ายมือเนี่ยมันไม่ติดนะครับ ติดอยู่ดวงเดียว นะครับ แสดงว่าหลอดน่าจะขาดนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนหลอดไฟตัดหมอกวีโก้นะครับเพื่อน นี่ครับผมซื้อมาแล้วครับเพื่อนนี่ ใช้ตัวนี้นะครับผมใช้ยี่ห้อฟิลิป นะครับ ต้องเป็นรุ่น เอช บี ซี นะเพื่อนนี่สิบสองโวลต์ห้าสิบห้าวัตต์นะตัวนี้ครับ ตัวนี้คือเป็นหลอดไฟตัดหมอก ตรงรุ่นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวนี้นะครับไฟตัดหลอกไฟตัดหมอกตรงรุ่นนะครับ รุ่นนี้นะครับ สำหรับใส่วีโก้นะครับเพื่อน นี่ครับไฟตัดหมอกใครหลอดขาดนะครับเพื่อนๆมีวิธีเปลี่ยนง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะพาไปเปลี่ยนกันนะครับ เพื่อนๆซื้อมาเปลี่ยนเพื่อนๆใช้รุ่นนี้นะครับ เอช บี ซี ครับ ไฟตัดหมอกนะครับเพื่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยนะครับ เพื่อน เพื่อนๆมุดเข้าไปข้างใต้นะครับเสร็จแล้วโคมไฟตัดหมอกเนี่ยมันจะมีไฟตัดหมอกให้เพื่อนหมุน นะครับกดแล้วก็หมุนออกครับเพื่อนแล้วก็ดึงออกนะครับเพื่อน แล้วก็จะมีสลักตรงนี้ครับ เป็นไงออกเลยเลยครับ เป็นสลักนิดเดียวครับเพื่อจะดึงไฟตัดหมอกออกนะครับเพื่อน เนี่ย ง้างตรงนี้นะครับ สลักแล้วก็ดึงขึ้นบนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมดึงแป๊บนึงครับ พอง้างเสร็จแล้วนะเพื่อนก็ใส่คืนเข้าไปครับนี่ครับฟิลิปครับเพื่อน นี่ยี่ห้อฟิลิปนะครับ เนี่ยใส่คืนเข้าไปที่เดิมครับเพื่อน ก็เข้ามาแล้วก็กดเข้าไปครับเพื่อน แค่นี้เองครับเพื่อนเรียบร้อยครับ นี่ใส่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ไฟกันดูนะครับว่ามันจะติดไหมนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนง่ายๆแค่นี้ครับ โอเคครับเพื่อนนี่ครับเห็นไหมครับ ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนเปลี่ยนหลอดนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับติดแล้วครับสองดวงเมื่อกี้ติดดวงเดียวนี่ติดสองดวงแล้วครับเพื่อน นี่ครับ โอเคออกแล้วนะครับนี่ครับผมหลอดที่ผมเปลี่ยนออกมาครับเนี่ยมันขาด นะครับเปลี่ยนออกมาใส่ ตัวใหม่เข้าไปนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าใช้ก็ นะครับหลอดไฟตัดหมอกเนี่ยต้องใช้ ขั้ว เอช บี ซี นะครับ ตรงรุ่นนะครับของ Vigo นะเพื่อนๆครับ นี่ครับตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกให้ขาดใช้รุ่นนี้นะครับ เอช บี ซี นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำเป็นฟิลิปนะครับน่าจะเป็นของ ที่ดีหน่อยครับเพื่อนๆนะครับใช้ เอช บี ซี นะครับหัวนี้นะครับเพื่อน ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีข้อสงสัยแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเพื่อนครับวันนี้ก็ กดติดตามกดไลค์ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ